จากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้หนั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายๆค,คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กดลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกะกคะแนนให้เลือดลมในตัวของเราเนะ่ะเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้ยกล่ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเรานะ่ะให้ปลอดโปรง่ง แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรานะ่ะไม่หยุดนิ่งอย่างสบายบายแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรานะ่ะไม่หยุด อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้อยู่ตรงไหนสมมุติว่าเรานึกหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุปไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดการเมงกากระบาดจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรองนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่บังเกิดขึ้นของพระราตนาตรายให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆว่าติตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็มีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยร้องกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมารัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังโดยให้เสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึงกลางของดวงแกว้วภาวนาอย่างนี้นะ่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจนะ่ะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเองเราก็ไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะให้รักษาใจเนี่ยหยุดนิ่งอย่างเดียวสำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระก็ให้นึกถึงพระวุทธรูปที่เราเคารพบ,บูชาองค์ใดองค์หนึง่ง หรือนึกเป็นพระแก้วใสๆก็ได้โดยนึกอาราธนาให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรานั่งทำสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราให้นึกถึงองค์พระไปเรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระยากจะวางใจนะ่ะให้หยุดให้นิ่งเฉยๆก็ได้ให้ทำใจนะ่ะหยุดนิ่งนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็